ผู้สูงอายุที่เริ่มรู้สึกว่าขาไม่มีแรง เดินช้าลง หรือเริ่มมีจังหวะก้าวที่ไม่มั่นคง ส่วนใหญ่มักจะมองว่าตัวเองแค่ร่างกายอ่อนแรงตามวัย แต่สิ่งที่ถูกมองข้ามบ่อยที่สุด กลับคือระบบสั่งงานจากสมองที่เริ่มช้าลงโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะล้มง่าย การทรงตัวเสีย และสุดท้ายคือการสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างอิสระ ที่สำคัญ ปัญหานี้ไม่สามารถแก้ได้ด้วยการฝึกกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียว หากไม่เริ่มฟื้นฟูวงจรสั่งงานของสมอง ให้กลับมาทำงานสัมพันธ์กับร่างกายอีกครั้ง วิดีโอนี้จะแนะนำให้คุณรู้จักกับ ห้า สัญญาณเฉพาะที่ไม่เกี่ยวกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แต่สะท้อนว่าระบบการสื่อสารระหว่างสมองและขาเริ่มเสื่อมลง พร้อมแบบฝึกง่ายๆ ที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นการทำงานของวงจร motor sensory ใหม่อีกครั้ง โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ และสามารถวัดผลการเปลี่ยนแปลงได้ภายในเวลาไม่กี่วัน ข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้อ้างอิงจากงานศึกษาของมหาวิทยาลัยแพทย์ และองค์กรสุขภาพระดับนานาชาติ ที่ศึกษาเฉพาะกรณีขาอ่อนแรงที่ไม่ได้มาจากกล้ามเนื้อ รวมถึงข้อมูลเชิงลึกจากระบบ neuromotor และ gait function ในกลุ่มผู้สูงวัย โดยคัดเฉพาะงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ที่ได้รับการยอมรับ เช่น JAMA Neurology The Lancet Neurology ทั้งหมดผ่านการกลั่นกรอง เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่า สิ่งที่กำลังจะฟังต่อไปนี้ เป็นข้อมูลที่ใช้ได้จริง และปลอดภัยสำหรับการเริ่มฝึกด้วยตัวเอง ถ้าคุณหรือคนที่คุณรัก เริ่มรู้สึกว่าขาไม่ค่อยมีแรง หรือเดินไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อน แม้จะออกกำลังกายก็ยังรู้สึกแปลกๆ นี่คือคลิปที่คุณไม่ควรข้าม เพราะตลอดคลิปนี้ คุณจะได้รู้จักทั้งสัญญาณเตือนที่หมอทั่วไปอาจไม่ได้พูดถึง รวมถึงแบบฝึกที่ออกแบบมาให้สอดคล้องกับระบบ neuromotor ของผู้สูงวัย เพื่อให้คุณเริ่มฝึกฟื้นฟูได้ตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่ปัญหาจะลุกลามไปถึงจุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ มาเริ่มกันที่สัญญาณแรกคืออาการเท้าลากแบบไม่รู้ตัว คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเดินบนพื้นบ้านรู้สึกว่ารองเท้าขรูดพื้นเล็กน้อย ทั้งที่ไม่ได้รีบเดิน อาการแบบนี้มักไม่ถูกมองว่าเป็นปัญหา เพราะร่างกายยังเดินได้ ยังทรงตัวอยู่ ยังไม่ล้ม แต่ในทางระบบประสาท เสียงเท้าที่เปลี่ยนไปนั้น อาจเป็นสัญญาณแรกของการขาดจังหวะ ระหว่างสมองกับขา ที่บ่งบอกว่าสมองเริ่มสั่งงานช้าลงกว่าจังหวะที่ร่างกายต้องการจริง Columbia University Medical Center รายงานว่าในกลุ่มผู้สูงอายุที่เริ่มมีอาการลากเท้าเล็กน้อย มักพบความเสื่อมของสมองในบริเวณที่เรียกว่า Supplementary Motor Area หรือสมองส่วนวางแผนการเคลื่อนไหวล่วงหน้า ร่วมกับการทำงานผิดปกติของ Motor Cortex สมองสั่งงานกล้ามเนื้อ Basal Ganglia ศูนย์ควบคุมจังหวะและความราบรื่นของการเคลื่อนไหว และ Spinal Relay เส้นทางส่งสัญญาณประสาทจากสมองสู่ไขสันหลัง โดยทั่วไปสมองจะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวินาที ในการประมวลจังหวะ ตำแหน่งเท้า น้ำหนักตัว และแรงส่ง ก่อนสั่งให้ขายกพ้นพื้น และวางลงอย่างมั่นคง แต่เมื่อสมองวางแผนช้าลงเพียงเล็กน้อย กล้ามเนื้อขาจะสั่งงานล่าช้า เท้าจึงลากพื้นหรือกระแทกแบบไม่ได้ตั้งใจ คนเดินอาจไม่รู้ตัว แต่พื้นและเสียงที่สะท้อนกลับมา จะเป็นตัวบอกว่าจังหวะของคุณเริ่มไม่เท่ากับจังหวะที่สมองควบคุมแล้ว ปัญหาคือคนที่มีอาการนี้ส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าเกิดจากรองเท้าไม่ดีหรือเดินไม่ถนัด แต่เมโยคลินิกพบว่าคนที่มีรูปแบบการเดินแบบเท้าลาก มีโอกาสล้มในบ้านเพิ่มขึ้นถึง สองจุดหก เท่า ภายในเวลาเพียง สิบสอง เดือน เมื่อเทียบกับผู้ที่เดินช้า แต่ยังรักษาจังหวะเท้าได้สม่ำเสมอ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังเริ่มมีอาการนี้ และจะฝึกให้สมองกลับมาสั่งการจังหวะขาได้ทันอีกครั้งได้อย่างไร ให้เริ่มจากการเดินช้าๆบนพื้นบ้านที่เรียบ ฟังเสียงเท้าตัวเองในระยะทางประมาณ สิบ เมตร ถ้าคุณสังเกตว่าเกิดเสียงลาก หรือเสียงกระแทกที่ปลายเท้ามากกว่า สอง ครั้ง นั่นอาจหมายถึง motor circuit เริ่มทำงานไม่สมบูรณ์ในบางจุดแล้ว หลังจากนั้นเริ่มฝึกด้วยแบบฝึกที่เรียกว่า heel to toe drill หรือการเดินโดยวางส้นเท้าลงก่อน แล้วค่อยถ่ายน้ำหนักไปที่ปลายเท้า โดยวางส้นเท้าลงก่อนทุกครั้ง แล้วถ่ายน้ำหนักไปที่ปลายเท้าอย่างมั่นคง ทำวันละ สอง เซต เซตละ สิบเก้า ฝึกอย่างตั้งใจ โดยให้สมองมีจุดสั่งงานทุกก้าวเพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อใหม่ในวงจรการสั่งงาน การฝึกนี้ไม่เพียงช่วยให้ก้าวดีขึ้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มของการฟื้นระบบวางแผน และควบคุมการเคลื่อนไหว เพื่อให้สมองและขากลับมาทำงานร่วมกันได้ใกล้เคียงเดิมอีกครั้ง แต่เสียงเท้าลากนั้นอย่างน้อยเรายังพอได้ยิน สัญญาณถัดไปกลับเป็นสิ่งที่เงียบกว่านั้น และร่างกายอาจโอนเอนโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย โดยเฉพาะเวลาที่หยุดอยู่กับที่ ซึ่งนั่นคือจุดที่อันตรายกว่ามาก ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเสียงเท้าหรือจังหวะเดินของตัวเองเริ่มเปลี่ยนไปจริงๆ ขอให้คุณอยู่ต่อ เพราะในข้อถัดไปเราจะพูดถึงสัญญาณที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น แต่มักเกิดก่อนการล้มโดยไม่รู้ตัว กดติดตามไว้ครับ แล้วคอมเมนต์แชร์ว่าคุณเคยรู้สึกถึงอาการเหล่านี้กับตัวเองหรือยัง มาต่อกันที่สัญญาณที่ สอง อาการโอนเอนขณะหยุดเดิน บางคนบอกว่าตัวเองเดินได้ปกติดี แต่ไม่เคยสังเกตว่าเวลาหยุดเดินแล้วเปลี่ยนทิศหรือลองยืนเฉยๆสัก สามถึงห้า วินาที ร่างกายอาจมีอาการโอนเอนเล็กน้อยโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว อาการนี้จะสังเกตได้ยาก เพราะไม่ใช่การล้มหรือการสะดุด แต่เป็นการสูญเสียความสมดุลแบบชั่วขณะที่เกิดจากการควบคุมตัวเองระหว่างเปลี่ยนทิศ ซึ่งต้องใช้การประสานงานระหว่างสมองกับระบบทรงตัวแบบละเอียดมาก งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กพบว่า ผู้สูงอายุที่มีอาการโอนเอนขณะยืนนิ่ง โดยไม่มีโรคข้อหรือโรคหูชั้นใน มักมีสัญญาณของความเสื่อมในกลุ่มสมองส่วนล่าง โดยเฉพาะ cerebellum สมองส่วนควบคุมการทรงตัว และความแม่นยำของการเคลื่อนไหว และ brainstem ก้านสมองซึ่งทำหน้าที่ประสานงานระหว่างสมองใหญ่กับไขสันหลัง เวลาคุณหยุดเดิน ระบบควบคุมการทรงตัวจะต้องปิดระบบเคลื่อนไหว แล้วสลับมาเปิดระบบยึดตัวนิ่ง ภายในเวลาไม่กี่วินาที สมองต้องสั่งให้กล้ามเนื้อขาทั้งสองข้างเกร็งตัว ในจังหวะที่สมดุล พร้อมกับประเมินแรงโน้มถ่วงจากข้อต่อ กล้ามเนื้อ และสัญญาณจากระบบประสาทรับความรู้สึก แต่เมื่อการเชื่อมต่อเหล่านี้เริ่มช้าลง หรือส่งสัญญาณคลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อย ร่างกายจะเกิด microshift คือโอนเอนเล็กน้อยไปข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งอาจกลายเป็นการเสียหลักได้ทันที หากพื้นไม่เรียบ หรือเท้ารับน้ำหนักไม่ทัน ปัญหาคืออาการนี้มักไม่รู้สึก เพราะไม่มีความเจ็บ ไม่มีแรงตก แต่เป็นการลดลงของความเสถียร โดยที่เจ้าตัวยังยืนอยู่ แล้วจะตรวจสอบได้อย่างไร ว่าอาการนี้เริ่มเกิดขึ้นแล้วหรือยัง ให้คุณลองยืนนิ่ง ๆ หลังจากเดิน สามถึงสี่ ก้าว จากนั้นลองหยุดทันที แล้วยืนนิ่งเป็นเวลา ห้า วินาที หากรู้สึกว่าต้องขยับขาเล็กน้อย หรือเท้าข้างใดข้างหนึ่ง ต้องขยับหาจุดสมดุล หรือร่างกายเอียงนิด ๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ นั่นคือสัญญาณว่าระบบทรงตัวของคุณกำลังทำงานหนักกว่าปกติ ฝึกง่ายๆ โดยใช้ Balance Shift Drill ให้ยืนตรงบนพื้นเรียบ แล้วค่อยๆ ถ่ายน้ำหนักตัวจากขาข้างหนึ่ง ไปอีกข้างหนึ่งช้าๆ ในขณะเดียวกัน ให้จ้องที่วัตถุอยู่กับที่ เช่นกรอบประตู ถ้ารู้สึกว่าต้องใช้สายตาช่วยประคองตัว แสดงว่าสมองส่วนควบคุมการทรงตัวยังไม่เสถียร ฝึกซ้ำวันละ สอง เซต เซตละ แปด รอบ เพื่อให้สมองสร้างการตอบสนองใหม่ ต่อการปรับจุดศูนย์ถ่วง การฝึกแบบนี้ไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อ แต่มันคือการสร้าง loop การควบคุม ให้สมองรู้ทันจังหวะเคลื่อนไหว และป้องกันการล้มจากจุดที่หลายคนไม่ทันระวัง เพราะถ้าเพียงแค่หยุดยืนยังเอียงได้ ในข้อถัดไปเราจะไปไกลกว่านั้น เมื่อความเร็วในการเดินของคุณช้าลง โดยที่ตัวคุณไม่เคยรู้ตัวเลย มาถึงข้อที่ สาม ความเร็วเดินช้าลงโดยไม่รู้ตัว หลายคนบอกว่าตัวเองยังเดินได้ตามปกติ แต่ไม่ได้สังเกตเลยว่า ความเร็วของตัวเองช้าลงกว่าที่เคย ที่น่าตกใจคือ สมองอาจเป็นฝ่ายปรับความเร็วลง โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ งานวิจัยจากเมโยคลินิกปี สองพันยี่สิบสาม พบว่า ผู้สูงอายุที่มี Gait Speed หรือตัวเลขความเร็วในการเดินลดลง โดยไม่มีโรคทางร่างกาย เช่น ข้อเสื่อม หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรง กลับมีความเสี่ยงสูงกว่ากลุ่มทั่วไป ที่จะเข้าสู่ภาวะ mild cognitive impairment หรือการรับรู้ถดถอยเล็กน้อย ภายใน ยี่สิบสี่ เดือน โดยเฉพาะเมื่อความเร็วในการเดินเฉลี่ยต่ำกว่า หนึ่ง เมตรต่อวินาที ซึ่งถือว่าอยู่ใน red flag zone หรือเขตเตือนภัยของการเข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมในอนาคต กลไกที่อยู่เบื้องหลังนั้นเรียกว่า Motor Cognitive Coupling คือกระบวนการที่สมองส่วนหน้า ซึ่งใช้ในการวางแผนและคิด prefrontal cortex ต้องทำงานร่วมกับสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหว motor cortex เพื่อกำหนดความเร็วในการเดิน ให้สัมพันธ์กับเป้าหมาย สิ่งแวดล้อม และจังหวะของร่างกาย แต่เมื่อสมองส่วนหน้าชะลอ หรือเริ่มมีการเสื่อม วงจรการวางแผนจังหวะจะช้าลง ส่งผลให้ร่างกายเดินช้าลงตาม โดยอัตโนมัติ แม้กล้ามเนื้อจะยังดีอยู่ก็ตาม และที่สำคัญกว่านั้นคือ ในงานวิจัยเดียวกัน ผู้เข้าร่วมเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเดินช้าลง เพราะสมองจะสร้างจังหวะใหม่ที่ต่ำลง เป็นค่ามาตรฐานใหม่ โดยไม่เตือนผู้ใช้ร่างกาย เหมือนระบบอัตโนมัติที่ปรับการตั้งค่าเอง โดยไม่ได้แจ้ง แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ในกลุ่มนั้นหรือยัง ให้คุณลองเดินเป็นระยะ หก เมตรในบ้าน โดยใช้เวลาจับจากนาฬิกา ถ้าใช้เวลาเกิน หก วินาที แสดงว่าความเร็วอยู่ต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ เมตรต่อวินาที ซึ่งถือว่าเข้าเกณฑ์เสี่ยงตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลก และ American Geriatric Society หากอยู่ในกลุ่มนี้ให้เริ่มฝึก Speed Reset Drill โดยใช้ตัวช่วย เช่น วัตถุ สอง ชิ้นวางห่างกัน หก เมตร ตั้งใจเดินเร็วขึ้นเล็กน้อยใน สาม รอบแรก แล้วสลับกลับมาเดินช้า เป้าหมายคือฝึกให้สมองเรียนรู้ว่าเราสามารถสั่งเดินเร็วขึ้นได้ และรีเซ็ตค่าเดิมที่ถูกปรับให้ช้าลงโดยอัตโนมัติ การฝึกแบบนี้คือการแจ้งเตือนกลับไปยังวงจรการควบคุมความเร็ว ว่าเรายังมีอำนาจสั่งอยู่ และสมองต้องรับสัญญาณนั้นเพื่อนำไปปรับใช้จริง เพราะถ้าความเร็วในการเดินเริ่มช้าลงโดยไม่รู้ตัว ในข้อถัดไปเราจะเจอกับสัญญาณที่ลึกขึ้นอีก นั่นคือเมื่อคุณยังเดินได้ แต่กลับไม่มีแรงดันพื้นเวลาก้าวเท้า ราวกับขากำลังจะเบาลงเรื่อยๆ โดยไม่มีเหตุผล สัญญาณที่ สี่ ไม่มีแรงดันพื้นตอนก้าวเดิน ลองนึกถึงจังหวะที่คุณกำลังก้าวเท้าไปข้างหน้า แต่รู้สึกว่าไม่มีแรงส่งจากขาหลัง ก้าวไปเหมือนขาเบา ไม่มั่นคง ไม่เต็มเท้า รู้สึกว่าเท้าไม่มีพลังผลักพื้นเลย หลายคนไม่ทันได้สังเกต เพราะยังเดินได้ แต่ลึกลงไปในระบบร่างกาย อาการนี้คือสัญญาณว่า แรงสั่งงานจากสมองกำลังเริ่มอ่อนกำลัง คำว่าแรงที่เราพูดถึงนี้ไม่ใช่พลังกล้ามเนื้อ แต่หมายถึงแรงกระตุ้นจากวงจรควบคุมการออกแรงในสมอง ซึ่งเริ่มส่งสัญญาณได้ไม่เต็มที่ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแมคกิลและ National Institutes of Health พบว่า ผู้สูงอายุที่รู้สึกว่าการก้าวเท้าเบาเกินไป หรือไม่เต็มแรง หรือไม่เต็มแรง แม้ไม่มีอาการกล้ามเนื้อฝ่อหรือเจ็บขา มักมีความผิดปกติในวงจรที่เรียกว่า Corticospinal Output Pathway หรือก็คือเส้นทางคำสั่งจากสมองสู่ไขสันหลัง ซึ่งเริ่มมีอัตราการปล่อยสัญญาณไฟฟ้าต่ำลง แม้ว่าจะยังสั่งงานอยู่ก็ตาม กลไกคือ สมองส่วน motor cortex สมองสั่งการเคลื่อนไหว เมื่อส่งสัญญาณผ่านเส้นประสาทไขสันหลังไปยังกล้ามเนื้อจำเป็นต้องมีแรงกระตุ้นที่เพียงพอ จึงจะทำให้ขาหลังดันพื้นได้อย่างมีพลัง แต่ถ้าสัญญาณนี้ต่ำกว่าระดับแม้เพียงเล็กน้อย กล้ามเนื้อจะยังทำงานอยู่ก็จริง แต่ไม่สามารถเร่งแรงหรือเร่งจังหวะได้ คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าก้าวเท้าไปข้างหน้า แต่ขาหลังไม่ได้ส่งแรงตาม หรือรู้สึกว่าขาทั้งสองข้างไม่ผลักตัวเอง พอจะพาให้เดินเร็วขึ้น แล้วจะสังเกตสิ่งนี้ได้อย่างไร ให้คุณลองเดินบนพื้นแข็ง หกถึงแปด ก้าว จากนั้นลองเดินจังหวะเดิมซ้ำอีกครั้ง แต่ตั้งใจใช้แรงดันพื้นจากขาหลัง หากคุณรู้สึกถึงความต่างอย่างชัดเจน นั่นคือสิ่งที่บอกว่าสมองอาจไม่ได้ส่งแรงมาเต็มตั้งแต่แรก แบบฝึกที่ใช้เรียกว่า push off re-engagement ให้คุณยืนตรง เท้าแยกพอประมาณ แล้วฝึกกดปลายเท้าหลังลงกับพื้นเบาๆ ขณะก้าวไปข้างหน้าด้วยเท้าหน้า ทำช้าๆ สิบ ครั้ง โดยให้สมองตั้งใจสั่งจังหวะดันพื้นจากขาหลังทุกครั้ง สิ่งที่ฝึกคือให้สมองกลับมาสร้าง Impulse แรงดันพื้นในจังหวะก้าว ซึ่งลดโอกาสสะดุดและทำให้ก้าวขาเต็มแรงได้อีกครั้ง และถ้ารู้สึกว่าไม่มีแรงดันพื้น แม้จะยังเดินไหว ข้อถัดไปจะพาคุณไปถึงจุดที่จังหวะขากับสมองเริ่มไม่ตรงกัน และเมื่อการสั่งงานไม่สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวจริง มันจะกลายเป็นอาการจังหวะขัดที่เกิดขึ้นโดยที่ควบคุมไม่ได้ มาถึงตอนนี้คุณได้รู้จัก สี่ สัญญาณสำคัญ ที่บอกว่าสมองอาจเริ่มสั่งขาได้ช้าลง และอาการเหล่านี้ส่วนใหญ่มักถูกมองข้าม แต่ข้อสุดท้ายที่จะพูดถึงต่อไป คือจุดที่วงจรสั่งงานและการเคลื่อนไหวจริง เริ่มหลุดจังหวะกันอย่างชัดเจน กด Like หรือแชร์ให้คนที่คุณรักดูไว้ครับ เพื่อให้เขาไม่พลาดสัญญาณลึกนี้ ตอนนี้เรามาถึงสัญญาณลำดับสุดท้ายกันแล้ว นั่นคืออาการจังหวะขัดเวลาก้าว ลองนึกถึงจังหวะที่คุณกำลังก้าวเท้าข้างหนึ่ง แล้วรู้สึกว่ามันขัดกันแบบเล็กๆ ไม่ลื่น ไม่มั่นคงเหมือนเคย เหมือนร่างกายจะก้าวแต่ขาไม่ตาม หรือสมองรู้ว่าจะหมุนตัว แต่ขาไม่ทันหมุน อาการแบบนี้เกิดขึ้นไวมาก มักใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวินาที และส่วนใหญ่มักถูกอธิบายว่าสะดุดเล็กน้อยหรือก้าวพลาด แต่ในทางระบบประสาทมันหมายถึงว่า สมองกับขากำลังไม่พูดภาษาเดียวกัน นี่คืออาการที่เรียกว่า freezing gait episode หรือการเคลื่อนไหวติดขัดชั่วขณะ ซึ่งมักพบในผู้ที่มีภาวะหลุดวงจรสื่อสารระหว่าง frontal cortex สมองส่วนหน้าที่วางแผนการเคลื่อนไหว basal ganglia ควบคุมจังหวะ และ cerebellum ประสานการเคลื่อนไหวให้ลื่นไหล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่มีสองคำสั่งเกิดพร้อมกัน เช่น จะเลี้ยวพร้อมกับเดิน จะก้าวขึ้นบันไดขณะถือของ หรือแม้แต่เดินแล้วมีคนเรียกชื่อจากด้านหลัง กลไกของปัญหานี้คือ สมองไม่สามารถประมวลคำสั่งหลายอย่างพร้อมกันได้ทัน เกิดภาวะที่เรียกว่า Motor Cognitive Conflict วงจรสั่งงานและวงจรตอบสนองของขาเริ่มไม่สิงกัน ผลคือ จังหวะก้าวเกิดการกระตุก ขาไม่พาตัวเองไปตามคำสั่ง หรือหยุดนิ่งเล็กน้อยก่อนจะเดินต่อได้ และที่สำคัญ คนที่มีอาการนี้ส่วนใหญ่มักรู้สึกแค่ทำไมก้าวขาไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน แต่ไม่เคยรู้เลยว่า เบื้องหลังคือปัญหาการสื่อสารในระดับวงจรสมอง จะตรวจสอบได้ยังไงว่าเรากำลังเจอกับสัญญาณนี้ ให้คุณลองทำแบบฝึกที่ชื่อว่า Dual Task Gait Challenge โดยให้เริ่มเดินช้าๆ ไปข้างหน้า แล้วลองนับเลขถอยหลังจาก สามสิบ โดยลดทีละ สาม เช่น สามสิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ทำพร้อมกับเดินอย่างต่อเนื่อง หรือพูดชื่อจังหวัดให้ได้มากที่สุดระหว่างเดิน หากคุณพบว่าจังหวะเดินเปลี่ยน ช้าลง หรือรู้สึกสะดุดแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือสัญญาณว่าระบบ motor cognitive ของคุณเริ่มทำงานหนักเกินไป หรืออีกวิธีคือ ฝึกหมุนตัวพร้อมคำสั่ง โดยให้คนรอบข้างพูดคำง่ายๆ เช่น ชื่อคนรู้จัก ชื่ออาหาร หรืออะไรก็ได้ ในขณะที่คุณกำลังหมุนตัวกลับหลัง หากคุณรู้สึกว่าสมองต้องหยุดคิด หรือขารอคำสั่ง นั่นคือวงจรสั่งงานของคุณกำลังเริ่มไม่มั่นคง การฝึกเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นวงจรสื่อสาร ให้สมองตั้งหลักใหม่ ว่ากำลังจะส่งคำสั่งอะไร และทำให้ขากลับมารับคำสั่งได้ลื่นขึ้นอีกครั้ง จังหวะขัดคือจุดที่สมองกับขาเริ่มไม่เข้าใจกัน และหากไม่ได้รับการฝึกให้กลับมาสื่อสารอย่างสอดคล้อง มันจะพัฒนาไปสู่การล้มแบบไม่คาดคิด แม้จะอยู่ในสภาวะที่ดูปลอดภัยที่สุดก็ตาม ช่วงที่ผ่านมา คุณได้รู้จักกับ ห้า สัญญาณลึกที่ไม่ได้สะท้อนแค่อาการขาอ่อนแรงแบบที่เราคุ้นเคย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของวงจรเสื่อม ที่เกิดจากสมองสั่งงานร่างกายได้ช้าลง จากเสียงเท้าลากเล็กน้อย จากการโอนเอนตอนยืนนิ่ง จากความเร็วที่ลดลง จากแรงส่งที่หายไป ไปจนถึงจังหวะที่ขากับสมองไม่สิงกัน ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มักค่อยๆ พัฒนาในร่างกายเรา โดยไม่มีอาการเจ็บ ไม่มีสัญญาณเตือน จนกว่าจะถึงวันที่เรารู้สึกว่าทำไมร่างกายไม่เป็นของเราอีกต่อไป แต่ข่าวดีคือ หากคุณดูมาจนถึงตอนนี้ คุณมีข้อมูลครบที่จะเริ่มฝึก เชื่อมวงจรเดิมกลับมาได้ทันที ไม่ต้องรอให้ล้ม เพราะทุกแบบฝึกในวิดีโอนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สมองกลับมาสั่งงานได้แม่น ไม่ใช่แค่ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น และคุณไม่จำเป็นต้องเก่ง หรือฟื้นคืนสภาพให้เท่ากับอดีต แต่ขอเพียงแค่คุณเริ่มฝึก ให้สมองและขาเรียนรู้การทำงานร่วมกันใหม่อีกครั้ง วันละไม่กี่นาที ก็เพียงพอที่จะหยุดวงจรเสื่อม ก่อนที่มันจะลุกลามไปไกลกว่านี้ ถ้าคุณเคยรู้สึกถึงอาการเหล่านี้มาก่อน ลองแชร์ไว้ในคอมเมนต์ครับ เผื่อว่าประสบการณ์ของคุณจะช่วยให้คนอีกหลายคนระวังตัวทัน อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ เพื่อที่ครั้งหน้าเราจะได้ดูแลสมองและร่างกายด้วยกัน ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ช่วยแชร์ให้คนในครอบครัวดูไว้ด้วย เพราะสัญญาณพวกนี้มักเกิดก่อนที่ตัวเราเองจะรู้ตัวเสมอ เราอ่านทุกคอมเมนต์และจะคอยตอบทุกข้อสงสัย ขอบคุณที่อยู่จนถึงท้ายวิดีโอ แล้วพบกันใหม่ครับ รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับ